ขึ้นผิดคันเหรอ
ไปแล้วเหรอ
เมื่อกี้มีเด็กพูดว่าไม่เขินหรอผู้หญิงคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย1 ชั่วโมงแล้วก็กลับเลย
จ้า แล้วเดี๋ยวโทรมาแล้วกันลูก
5 โมงแม่มารับนะ
จ้าจ้า
บาย
ได้ลูก จ้า
แม่ก่อน
จ้าแล้วเดี๋ยวมารับนะลูก
รีบมารับนะ
จ้าได้ได้ได้ วันนี้เป็นวันหยุดวันแรกของสงกรานต์บ้านเรานะคะ เล็กสี่ทำอะไรเนี่ย
อ๋อกินเป็ดจ้ะ
นี่เป็นไง เป็ดน่ากิน
จ้า
นะคะเป็ด
มาก โอ้โห
เป็นไงบ้างคะเป็นไงบ้าง
เหนียวค่ะ
<laughs> ดูดิดูน้ำจิ้ม
เป็ดนะคะเหนียวนะคะวันนี้ เป็ด
น้ำจิ้ม
นะคะ
ดูดิ โอ้โห
ควันเกือบบุด
<laughs>
แล้วมาทำอะไรตรงนี้เรา ฮะ จะมากินเป็ดเหรอ เดี๋ยวอ้วนจัง นี่นะคะเราจะมาห้องของสาวๆนะคะสาวบ้านเรานะคะ
จริงๆเราก็หนีมาแล้วนะคะแต่เขาก็ตามมาค่ะ
วันนี้เป็นวันอะไร
มันหยุด
คนได้ไง
วันนี้เป็นวันครอบครัว
น้องชื่อไข่ตุ๋น
ไหนวะมองไม่เห็นใครตุยเลย
มันอยู่ข้างบ้านที่มองเห็นไหม เดี๋ยวมันนอนอยู่ไปปลุกมันอย่างนี้ไม่ได้นะ
เพื่อนข้างบ้านนะคะ
เอ้ยมันโผล่มาแล้วค่ะ
โผล่มายังคะโผล่มายังคะอันนี้นะคะเป็นลูกของอ้วนซังนะคะ
มาลูกมา
นะคะ
นี่คือสัตว์เลี้ยงห้องเราค่ะ มาดูหนูแฮมสเตอร์ห้องเราไหม
นี่นะคะ
มีปลากัดด้วยนะ
นี่นะคะเป็นน้องชื่ออะไรลูก
ชื่อไข่ตุ๋น
นี่นะคะชื่อน้องไข่ตุ๋นนะคะสมาชิกอีกตัวหนึ่งของบ้านเรานะคะนอกจากน้องแมวค่ะ
กำลังเปล่า
เล็กสีเดี๋ยวนี้ต้องทำตัวน่าสงสารอย่างนี้เหรอ
ใช่ ลูกหลานทอดทิ้ง
ไม่มีใครอาบน้ำเหรอเซ็กซี่นะเรามาใส่เกาะอกอาบน้ำนี่นะเล็กสี
อุ้ยจะจูบผู้ชายเหรอ
ใช่
เดี๋ยวนี้เล็กอ่อยนะเราอะ
อ่อยไม่อ่อยมีผู้ชายมาทักอ่ะ
อันนออันนอ
เคยเอาผ้าถุงแม่ไปรีดผ้า <laughs> มันรูแหว่งเลยอะ
อ้วน
ตัวนี้หรือเปล่าแม่เช็คดูดีๆนะ
อ้วนเอาอะไรนะอ้วนเอาผ้าถุงเล็กสีไปลองรีดผ้า
แล้วเป็นรูไหม
ใช่ คุณรีดไม่เป็นไงเป็นรูเลยอะ
ตอนนี้นะคะเรากำลังรอกาแฟอยู่นะคะ
สวัสดีค่ะ Patonggo Family Channel ค่ะ เป็นแฟนคลับนะคะเนี่ย วันนี้มา collab
วันนี้เรามาทำอะไรวันนี้เรามาทำอะไร
วันนี้เรามาซื้อกาแฟค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปส่งหนูที่บ้านย่าใช่ไหมวันนี้จะไปส่งน้องนายที่บ้านย่าแล้วเราก็จะมาซื้อกาแฟ
ค่ะ
พี่เปิ้ลมาซื้อกาแฟแล้วก็เด็กๆมาซื้อโกโก้ปั่น นี่นะคะเดี๋ยวรอกาแฟกันก่อนนะ ได้แล้วค่ะไปเร็วไปเอากาแฟมาเร็วลูก ขอบคุณมากค่ะ ขึ้นผิดคันเหรอ เดี๋ยว เอาแล้วเราก็ซื้อกันมาแล้วนะคะเด็กๆได้อะไรโชว์มา
นี่นะคะ นี่ โมกินชาเขียวค่ะ
มากินชาเขียว
หนูกับน้องนายกินโกโก้ปั่น
นะคะ ของพี่เปิ้ลนะคะก็คืออายุมากสุดนะคะ ก็จะกินอเมริกาโน่เย็นนะคะ นี่นะคะอเมริกาโน่เย็นค่ะไปค่ะเดี๋ยววันนี้พวกเรานะคะ ก็ไปส่งน้องนายที่บ้านย่ากันก่อนนะคะ อ่ะ อันนี้
ไปแล้วเหรอ
เมื่อกี้มีเด็กพูดว่าไม่เขินหรอผู้หญิงมา
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย1 ชั่วโมงแล้วก็กลับเลย
จ้ะ แล้วเดี๋ยวโทรมาแล้วกันลูก
5 โมงแม่มารับนะ
จ้าจ้า
บาย
ได้ลูก จ้า
แม่ก่อน
จ้าแล้วเดี๋ยวมารับนะลูก
รีบมารับนะ
จ้าได้ได้ได้
อยากกลับบ้านแล้วอ่ะ
โอเคลูก
5 โมงมารับ
อ่ะ
นายเล่นกับเพื่อนเสื้อม่วง
เรามาถึงบ้านแล้วนะคะ จากที่เราไปส่งน้องนายมานะคะ
ร้อน
วันนี้เราจะ มาดูกิจกรรมวันหยุดของบ้านเรานะคะ วันนี้เป็นวันหยุดวันแรกของสงกรานต์บ้านเรานะคะ เลขสี่ทำอะไรเนี่ย
อ๋อกินเป็ด
อ๋อกินเป็ด
ทานด้วยกันไหม
แม่ให้หลอดวอร์มอกินบ้างเลย
อ้าวอะไรกันรอเดนมอ
เห็นไหม
อ้าว
อย่าทะเลาะกัน
วุ่นวายเกิน
ไม่เคยหรอกไม่ทะเลาะกับแมววินแมวไปเลย
ไหน มันคืออะไรนะคะดูนะคะเป็ด
เป็ดอ่ะ
นี่นะคะเป็ด
ก็มีนะครับ
นะคะ
แตงกวาดองขิงดองครับ
แตงกวาดอง ขิงดองนะคะ กิจกรรมเล็กๆของครอบครัวเรานะคะ กินค่ะกิน
กินค่ะกิน
กินนะคะอ้วนกินอะไรคะอ้วน
เป็ดค่ะ
อ้วนกินเป็ดนะคะ
เขาควรนะกิน
นั่นแหละค่ะ
กะเพราปลาซิว
มันน่ากินไหมคะยั่วๆค่ะยั่วๆโอ้ไม่เรียงเลยอะอ้วนผักไม่สวยเลย
เยอะๆจ้า
ใครเทเดี๋ยวให้คุณดูนะ
ใครเทใครไม่รู้ว่าที่วิ่งไปตะกี้เนี่ย
ใช่นี่ค่ะเป็ด
นะคะ นี่นะคะ
นี่
มันต้องจิ้มจิ้มแต่จริงๆมันต้องทำใหญ่ๆอ่ะ
โอ้โห
เป็นไงบ้างคะเป็นไงบ้าง
เหนียวค่ะ
<laughs> ดูดิดูน้ำจิ้ม
เป็ดนะคะเหนียวนะคะวันนี้ เป็ด
น้ำจิ้ม
นะคะ
เออดูดิ โอ้โห
ควันเกือบบุบ
นี่เป็นของเรา
นี่ไม่กินไปกินกระดูก มันก็เหนียวด้วย
เนื้อก็มีมันไม่กิน
นี่หนูกินเนื้อ
สงสัยเป็ดจะแก่ว่ะ
เป็ดมันเหนียว
พ่อเป็ด
เนี่ยน้ำจิ้มเนี่ยยั่วๆค่ะยั่วๆนะคะ
ดู
แต่ว่าฟันต้องแข็งแรงนิดนึงนะคะ
ใช่ค่ะ
ให้ถ่ายธรรมชาติต้นไม้เราหน่อยเจ๊
เนี่ย
นี่
อ้วนถ่ายธรรมชาติบ้างไง
จริงๆนะหนูกะว่าจะเอาโต๊ะหลังนี้ใช่ป่ะ โต๊ะอยู่อย่างนี้โต๊ะหนึ่งแล้วอันนี้ดึงเข้าหน่อย
ดูต้นไม้หน้าบ้านเยอะมากค่ะทุกคน
พ่อเอาเยนมอนไปดีป่ะ
ธรรมชาติ
นี่นะคะ
นี่แบบ
เป็ดนะคะ เป็ดยั่วๆค่ะ เป็ดยั่วๆ
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวจะหมดใช่ไหมเล็ก
เหนียว
เล็กตีก็จะกินไม่ไหวแล้ว
การกินเป็ดเนี่ยมันเป็นการทดสอบความแข็งแรงของฟันนะ
ถ้าจะให้ดีก็คือทดสอบฟันอีกทีคือกินกระดูกเป็ด
ปิดนะไม่ได้เปิด
ไอ้นะ
อร่อยอร่อยอร่อย
ว่าไม่ค่อยหิวนะแต่ข้าวหมดจานเลยว่ะ
ไหนเอ็งบอกไม่หิวอะ
แม่มันยังไงเนี่ยหนูไม่เข้าใจ
กินไม่หมดแม่ก็บ่น
อ๋ออ้วนกลัวแม่บ่นไง
ไม่จริงนะมั้ง เดี๋ยวโดนเขา
ไม่โดนใครจะมาล่ะ
อ้วนถ้ามีเรื่องขึ้นมาเนี่ยพี่วิ่งก่อนคนเพื่อน
ไม่มีใคร
เฮ้ยแต่เขาไม่ว่าหรอกนี่สงกรานต์แล้ว
ก่อนเลยนะ
เออก็เปียกแล้วป่ะ
เนี่ยมึงลาดแม่ก่อนเลยก็ได้เนี่ย แล้วมาทำอะไรตรงนี้เรา
ก็เลย
ฮะ จะมากินเป็ดเหรอ
อาบน้ำ
ว่าเราน้ำต้นไม้พี่หน่อย
แล้ว
และ
ไอ้มองไม่ได้เขาเหรอ แล้วสงกรานต์ไปนี่มึงจะนัดกับใครไปเนี่ย ไปไหน
ไม่นัดอะเดี๋ยวกะว่าจะใส่นะ
ลอยกระทงวันสงกรานต์
เฮ้ยเดี๋ยวโดนโทรศัพท์ยกกระเป๋า
ถ้าเห็นอยากเล่น
พี่เปิ้ลเนี่ยโดนของพี่เปิ้ลตีมันเลยเอาน้ำสาดมันเลยนะ
อ้วนพี่ยังผ่อนโทรศัพท์ไม่หมดนะมึง
โทรศัพท์พี่เปิ้ลอยู่นี่
โอ้กำลังโปรโมทร้านเรานะคะร้านน้ำเต้าหู้เล็กสีนะคะแม่เล็กนะคะนี
ยูทูบเบอร์
่ นะคะ
เอฟเฟกต์สงเอฟเฟกต์ฝน
นี่นะคะ
เรากำลังทำ MV อยู่ฝนตก
มันคือเรียวมันคือเรียวอ้วนจัง นี่นะคะเราจะมาห้องของสาวๆนะคะสาวบ้านเรานะคะ
จริงๆเราก็หนีมาแล้วนะคะแต่เขาก็ตามมาค่ะ
วันนี้เป็นวันอะไร
มันหยุด
คนแรงงาน
วันนี้เป็นวันครอบครัว
เราจะต้องรวม
อันนี้นะคะก็จะเป็นน้องโมนะคะเพื่อนของอ้วนสั่งนะคะหวัดดีงามๆลูกหวัดดีแบบมารยาทไทยอ๋ออะไรก้มลงไปเลยไหม
อันนี้เพื่อนเราเอง นาง แบบนางสาวไทย
นี่นะคะแล้วก็จะมาจัดห้อง
นะคะ วันนี้เป็นวันหยุดนะคะวันหยุดของเราเราจะทำอะไรดีกันอ้วนนอกจากกินแล้วเนี่ย
กินแล้วก็นอนค่ะ
โอ
กินแล้วก็นอนกิ้นแล้วก็นอน
ย อันนี้อ้วนแนะนำสัตว์เลี้ยงให้พี่ดูหน่อย
นี่ค่ะ
ไหนลูกชื่อ
นี่ค่ะ
อันนี้คือหนูแฮม
อะไรคะ
ลูกเดี๋ยว
สเตอร์น้องชื่อไข่ตุ๋น
ไหนวะมองไม่เห็นใครตุยเลย
มันอยู่ข้างบ้านขึ้นมาเห็นไหมหรอ ไอ้วูมันนอนอยู่ไปปลุกมันอย่าง
เพื่อนข้างบ้านนะคะ
พูดดีๆกับหลานพูดดีๆกับน้อง
นี้ไม่ได้นะ เอ้ยมันโผล่มาแล้วค่ะ
โผล่มายังคะโผล่มายังคะอันนี้นะคะเป็นลูกของอ้วนฟังนะคะ
มาลูกมา
นะคะ
นี่คือสัตว์เลี้ยงห้องเราค่ะมาดูหนูแฮมสเตอร์ห้องเราไหม
นี่นะคะ เห็นไหม
มีปลากัดด้วยนะ
นี่นะคะเป็นน้องชื่ออะไรลูก
ชื่อไข่ตุ๋น
นี่นะคะชื่อน้องไข่ตุ๋นนะคะสมาชิกอีกตัวหนึ่งของบ้านเรานะคะนอกจากน้องแมวอ่ะอ้วนชอบเลี้ยงอะไรที่
เราเป็นเลี้ยงที่มันเป็นห่วงโซ่อาหารของแมวค่ะ เช่นหนูแล้วก็ปลานะคะ
ค่ะชื่อเงินนะคะ มองไงเป็นเงิน นี่นะคะ
ชื่อเงินเฉยเงินอะเงิน
แล้วก็อันนี้นะคะคือกระปุกที่เราไปซื้อกันมานะคะที่ตลาดนะคะ
ในห้องเลี้ยงหมูด้วยค่ะ
เนี่ยค่ะปกติแล้วไอ้คนที่อยู่ห้องนี้ก็เป็นหมูนะคะ หมูเลี้ยงหมูนะคะ
เราที่เอาสีเขียวว่าสีเขียวเหนียวซับค่ะ
อ๋อเหรอนี่นะคะห้องอ้วนนะคะก็จะเป็นแบบห้องของสาวโสด
ใช่ โสดโอ้โห
โอ้
ได้แล้ว
ย
โซ
พี่เปิ้ลแกงสุดๆก่อน
นะคะก็จะมี
อันนี้ความลับเปิดเผยแล้วดูดิเมียเจ้าของห้อง
นะคะก็จะแบบห้องสะอาดสะอ้านมากค่ะห้องของสาวๆบ้านหลังนี้นะคะ
จริงๆแล้วสะอาดไม่มีอะไรเลย
บ้านครอบครัว Patonggo Family Channel นะคะ
โต๊ะเครื่องแป้งผู้หญิงอ่ะใครจะไปเรียบร้อยก็คงไม่มีหรอก
ผู้ หญิงนะคะนี่นะคะอ้วนฟังเขาก็จะมีตู้นะคะ
อย่าเปิด
มีโต๊ะเครื่องแป้งนะคะแล้วก็เขาก็จะมีเตียงนะคะ
ใช่ค่ะ สัตว์เลี้ยง
เตียงของเขา
เตียงของเขานะคะ เราก็จะอยู่กันแบบบ้านๆนะคะ นี่ นะคะ
จริงๆแล้วเคยเลี้ยงตอนยังไม่กั้นห้องด้วยนะ
ใช่ไหม
ตายค่ะ
อันนี้นี่คือเรากั้นห้องให้กับสาวๆบ้านหลังนี้แล้วนะคะ
ใช่เราเลยกล้าเลี้ยงหนู
อ้วนก็เลยกล้าเลี้ยงหนูนะคะ
ถ้าไม่กั้นก็คือไม่เลี้ยงแน่นอน
นะคะ
ที่บ้านโกรธ8 วัน 7 วัน
นะคะ
ชีวิตน่าสงสารมากอ่ะแต่เลี้ยงแต่แบบที่บ้านโกรธอ่ะ
เลี้ยงหนูมึงเลี้ยงหนู
บอกว่าเอามันมาตายทำไมเอามันมาทำไม
หนูตาย
มึงเอามันมาตายทำไม
บอกว่าหนูช่วยเลี้ยงหนูช่วยเหลือมันมาจากร้านเขาเลยนะเขาเลี้ยงรวมกันไม่ใช่กูเขาบอกกลัวมันทรมาน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอ้วนเอามันมาทรมานนะคะ
จริงๆแล้วถ้าช่องนี้ดังก็จะขยายกรงให้ไข่ตุ๋นนะคะ
ถ้าช่องนี้
ปกติพันใจแอนนี่ต้อง70
นะคะ
เซนขึ้นค่ะอันนี้60 เซนโอ้โหไม่ได้ค่ะน้องก็ใหญ่ขึ้นแล้ว
อยากได้สมาชิกเพิ่มต้อง
อันนี้บ้านโอ้โหบ้านแบบไม่อยากจะอวดหรอกบ้านอะ
ไม่อยากจะอวดหรอกนะแต่ลุกแล้ว
นะ
เฮ้ยแบบความแท้อะ
ความแท้
แท้ ไปหมดแล้วอะ
จนบ้านพังแล้วนะคะตอนนี้
อันนี้คือไข่ตุ๋น
ขออนุญาตเปิดอีกนะคะไปเก็บของอ้าวพิทยา
ขนมันยาวอะอย่าเปิดเลยลุกจังเว้ย ไข่ตุ๋นเป็นใจแอนขนยาวนะคะ
แหมคิดว่าเปิดร้านขายหนู
มาจับไอแอนมาแนะนำตัวให้ท่านผู้ชมรู้จักหน่อย
เข้าบ้านอะมันไม่
ไป
ใจแอนมาสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยเร็ว
อยากมา มันเข้าบ้านไปแล้วอะมันไม่อยากออกกล้องอะมันอาย
อ๋อมันอายใช่ไหมใจแอนไม่อยากได้บ้านใหม่
มันเป็น
ใจแอนต้องรีบออกมาลูก
ค่ะ
เดี๋ยวจะได้บ้านใหม่อ่ะ
อันนี้แม่ก็มาตั้งไม่รู้ตั้งอะไรโต๊ะก็มีแต่เขาก็ไม่ตั้งนะคะ
เดี๋ยวต้องรอ
นะเบียร์ช้างต้องเข้าแล้วอ๋อไม่ใช่นะคะไม่ใช่
จริงๆเข้าก็ดีนะคะ
จะกินเหรอคะ
หิวหิวหิว
หิวเหรอคะ
ช่วงเทศกาลไม่ได้กินแบบ
ไม่ได้นะคะเป็นเด็กเป็นเล็กนะคะ
เป็นเด็กเป็นเล็ก
นี่งาน DIY เป็นไง
ไหนงาน DIY อันนี้ที่ส่งให้อาจารย์เหรอ
ไม่อันนี้เป็นช่วงที่ไปกับชุมชนมีกิจกรรม
ไหนดูสิ
เหรอ
แบบหน้าผากเถิกมากอ่ะดูสิ
ปกติก็เถิกปะ
ใช่เถิกแบบว่าอะไรวะหน้าผากเถิกมันดีใช่ไหม
เขาทิ้ง เขาบอกว่าเราเป็นผู้หญิงรวย
ไหนหันมาใช่ป่ะลูกหันมาสิ
ใช่ สวยและรวยมาก
สวยแล้วด้วย
ใช่
อนาคตนะ
ก็รวย รวยแบบ
เดี๋ยวเราจะมาเปิดห้องน้องนายที่หลัง
นะคะเดี๋ยวเราจะต่อไปค่อยไปห้องน้องนายนะคะแต่ตอนนี้น้องนายยังไม่มานะคะ
เราให้ความเป็นส่วนตัวเราเจ้าของห้องมาก่อน
ความเป็นส่วนตัว
แต่นี่จริงๆแล้วไม่อนุญาตค่ะเขาเปิดเข้ามาอยู่
เรา hard rock ค่ะพี่เปิ้ล hard rock นะคะ
เราแบบว่า
พี่เปิ้ลอยากจะโชว์ว่าห้องสาวๆเป็นยังไงบ้างอะนะคะ
จริงแล้วก็สะอาด
เดี๋ยวเราไปบุกห้องเจ้าของช่องตัวจริง
นะคะ
เดี๋ยวจะเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยว
เดี๋ยวเราเจอเรา
เจอ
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 ขยะค่ะเจอขยะ
เจอ ห้ ห้องสาวทำงานอ่ะเขาทำงานโรงงานน่ะใครมีเวลามาจัดห้องเรา
อ้วนน่ะไม่ยอมจัดให้พี่
มันไม่อยากมา
เดี๋ยวเรามาดูสิ่งแวดล้อมรอบห้องรอบห้องอ้วนนะคะ ก็จะ
ระวังงูนะคะระวังงู
ลอง
มีทั้งขวดค่ะขวดปงขวดเปล่าต้นกล้วยค่ะ
ไม่ค่ะ อันนี้เป็นงานอดิเรกของแม่นะคะ ของเล็กซังค่ะเล็กซังเก็บขวดขาย
บางทีกลางคืนแบบเปิดม่านนอนโหเห็นต้นกล้วยก็ระแวงค่ะคิดว่าผี
ใบสั่นไหวๆใบสั่นไหวๆนะคะว่าหน้าต่างอ้วนซังก็จะใกล้กับต้นกล้วยนิดนึงค่ะ
แสงเข้าห้องสวยมากบอกเลย
นะคะ นี่นะคะ เปิดประตูมาค่ะ เจอธรรมชาติ
เจอใครคะ
เจอต้นกล้วย แล้วก็ต้นมะยมนะคะ เนี่ย
มีขนุนนะไม่อยากจะโชว์ไม่อยากจะโชว์
แล้วก็มีเดี๋ยวขนุนมันกี่ปียังไม่ออกลูกออกตา
เมื่อป้าบอกว่า 5 ปีได้กินตอนนี้ป้าเสียแล้วค่ะ
ป้าเสียบแล้วมันยังไม่ได้กินเลย
ยังไม่ได้กินค่ะ ระแวงมากเว้ยหน้าต่างปิดไม่สนิทงูมันจะเลยเมื่อไหร่ก็ได้ไง
อิงงูตามมางู
กูก็แบบ
มึงยังกลัวงูอีกเหรอ
พี่เปิ้ลหนูไม่ได้เป็นมิตรกับงูนะ
เราต้องเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะ
ไม่ได้กับงูเอ้ยจริงๆหนูอะหาเรื่องเลี้ยงงูอยู่นะ
โอ้โห
งูเหลือม
เอา
ธรรมดาดิ
ไงวันไททันอะ
งูกูโดนงูกัดกูไม่อยากเลี้ยงกลัวอะไรเลย
ใช่เหรอมันเป็นงูแบบว่าเป็นงูที่แบบเลี้ยงจากฟาร์มอะ
เอาละเปิ้ล
โอ้อ้วนพี่เห็นงูเหลือมมันมาแถวนี้บ่อยๆนะอ้วนก็
อันนี้ไม่เอาอ่ะนะมันคือแบบ
อิงนอนอยู่ง่ามหัวเลย
อยากได้แบบลายสวยๆอะเข้าใจป่ะเลี้ยงในห้องอะแล้วมึงวัฏจักรมากเลยอะพองูหิวใช่ป่ะกูไม่ให้อาหารอะหาแดกในกรงเองเลยค่ะ
วันนี้นะคะ เดี๋ยวนะคะ
เปล่า
เล็กสีเดี๋ยวนี้ต้องทำตัวน่าสงสารอย่างนี้เหรอ
ใช่
บอกว่า
ลูกหลานทอดทิ้ง
ไม่มีใครอาบน้ำหรอลูกหล่ะ
หนูเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวทนไม่ไหวเขาอยากอาบน้ำไงคือแบบรอลูกเข้าห้องน้ำไม่ไหว
คุณผู้ชมต้องช่วย
โอ้น่าสงสารนะคะอ้วนไปรดน้ำดำหัวเล็กสีเลย
ไม่ต้องแล้วจะขึ้นแล้วหนาวแล้ว
กูนึกภาพไม่ออกเลยที่ทำอ่ะ
แต่คือแล้วหนาวแล้วนะคะ
เอาบอก
อาบมาต้องนานละ
เหรอ
อย่าแบบ กูทำเขาไม่ดีเหรอพี่ เป็นไงบ้างอ่ะ
เด็กๆครับ
เดี๋ยวพี่หญิง
อันนี้
น้องครับไลฟ์ช่องพี่หน่อยนะ
แนะเนิร์ดมึงไม่ใส่นะ
อ้าว
แม่น้องไปถึงไหนแล้ว
เป็นไปทางได้แม่กูอ่ะ
เซ็กซี่นะเรามาใส่เกาะอกอาบน้ำนี่นะเล็กสี
อุ้ยจะจูบผู้ชายเหรอ
ใช่
เดี๋ยวนี้เล็กอ่อยนะเราอะ
อ่อยไม่อ่อยมีผู้ชายมาทักอ่ะ
อันนออันนอ
เอ้ยธรรมดา
ไม่ธรรมดานะไม่
ผู้ชายประเทศอินเดีย
เอ้ยธรรมดาใครเจอกันทัก
ธรรมดานะคะ นี่นะคะเล็กสี เล็กสีนี่อาบน้ำหน้าบ้านเลยนะคะท่านผู้ชม
ใช่ไอ้เหมยมึงอาบน้ำแล้วเหมย
อุ้ย ทำอะไร
ทำไมแม่ไม่รดน้ำเหมยไปเลย
เด็กทำอะไร
เอาสบู่ไหม
สบู่ไหม
อยู่มีนี่เล็กสีมี
อ๋อ
เหมยมาแล้วแม่เหมยมาแล้ว
ไอ้เหมย
เขาเล่นหรือเปล่า
เล่นน้ำกับยายเปล่า
แม่ระวังเหมยหล่น
ไม่
ไอ้เหมย
หนูจะเอาผ้าถุงแม่ไปรีดผ้า มันรูแหว่งเลยอะ
อ้วน
ตัวดีหรือเปล่าแม่เช็คดูดีๆนะ
อ้วนเอาอะไรนะอ้วนเอาผ้าถุงเล็กสีไปลองรีดผ้า
แล้วเป็นรูไหม
ใช่ กูรีบไปเป็นไงเป็นรูเลย
แล้วเล็กสีว่าไง
กูก็บอกเขาด่าหนูแหลกเลยอะตอนนี้อยู่บนรถแล้วนะคะตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้วเมื่อ
อ๋อเล็กสีให้พร
ตอนนี้นะคะเป็นเวลา5 โมงจะครึ่งจ้า
ใช่ค่ะเป็นเวลาต้องไปรับ
น้องนาย
น้องนายนะคะ
5 โมงอาจจะเลทหน่อยนะ ค่ะน้องเนยค่ะ
ใช่เราอาจจะเลทนิดนึง
นี่นะคะตอนมาตอนไปก็ชุดเดิมนะคะตั้งแต่เช้าก็ตอนนี้
ใช่ค่ะ
เราก็ยังชุดเดิม
5 โมงจะครึ่งก็ยังชุดเดิมเซตเดิมนะจ๊ะ
แต่ละวันภารกิจเยอะก็เลยแบบไม่ได้อาบน้ำนี่คนขับเรา
พูดจาดูดีนะ
คนขับ
แน่คนขับว่าชุดเดิมค่ะ
พวกเราแก๊งชุดเดิมจ้ะ
แก๊งเดิมแล้วแก๊งเดิมแล้วแก๊งเดียวกันนะ
ใช่ ผมจะไปรับน้องนาย
จ้า
เดี๋ยวให้ดูระหว่างทางนะคะ เมื่อไหร่จะออกมานะ
เปิดดูเลยค่ะ ลีมูซีนนะคะเนี่ยลีมู
แม่สวัสดีจ้า
นี่ค่ะแล้วก็ถึง
น้องนายเขานั่งไม่ได้
น้องนายมาแล้ว
โอ๊ย
มีอะไรจะบอกแหละ
ไม่ได้เตรียมอะไรเลย
ไม่ได้อาบน้ำ
แก๊งเราแก๊งเดิมนะแก
อะไรหรอ
ไม่ได้อาบน้ำไง
ยืดจะบอกเขาทำไม
ค่ะ
เราจะไปไหนกันน่ะ
ไม่เป็นไรเราจะทำให้มันตลกเราจะไป
วัดยา
อุ้ยผมตรงโดยไม่ได้นัดหมาย
เธอหนีจ้ะ
อันนี้คือร่างก่อนไปงานวัดนะคะ เราจะไปเจออีก
แล้วเธอดิ
ไม่เราต้องต่อเราต้องให้เห็นตองตัวดิรอตอนเราออกจากรถก่อนดีกว่า
ต้องติดตามชมคลิปที่ไปงานวัดด้วย
ตอนต่อไปไม่ใช่เอ้านี่ไม่ใช่คลิปเดียวกันหรอ
มา
ไม่
โอ้
ไปค่ะเดี๋ยวเรานะคะ ไปดูแตงโมนะคะ ตอนนี้มีแตงโมขายลูกละ20 บาท
ไปดูกัน
หวานมาก
ไปไปไป ไม่แปลกเลยเธอที่อิงต้องเดินไปในทางที่ผิดไม่แปลกเลยอิงที่อิงต้องเดินไปกับลูกกัญชาที่สูง
เอ้ย นี่เดินพี่แบบถ่ายรูปเดินข้างหลังแล้วก็ใส่เพลงอกหัก
ระวังรถนะลูกระวังรถนะ
เนี่ยอันนี้ก็เป็นเพื่อนของแตงโม
เดี๋ยวผักคุณแม่
เพื่อนของคนนี้ค่ะหันหน้ามาได้ไหมคะ
ค่ะ
อุ้ย
โอ้ยยิ้มด้วยความภาคภูมิใจ
ใช
คุณตาติ
่ จะเป็นชื่อแตงโมนะคะ นะคะบอกเลย
กูอยู่ไหนอะกูอยู่ไหนล่ะ
สาวสาว Powerpuff Girl
อ๋อกระเทย
ถ่ายไม่เห็นเราเลยอ่ะ
นี่แล้วแคปชั่นโอ้ย ไปดูปะ
อะไรหรอ แตงโม แตงโมลูกเท่าไหร่คะแม่คะ
30 40 50 60ค่ะ
อ๋อตอนนั้นที่เรามา20นี่ไม่มีหรอ
สั่งคือลูกละ30 รับ3
เออ
ลูก
งั้นเอาลูกละ30 3ลูกแล้วกันค่ะ
ผ่าไหมคะ
ไม่ต้องผ่าค่ะแต่แม่ค้าเรื่องหวานๆให้หน่อยนะ
คุณโฟกัสแหละ
อุ้ยเดี๋ยวเราจะ
งั้นอันนี้
เนี่ยค่ะที่มาของเราก็เพราะว่าชื่อแตงโมนะ
นี่นะคะ แม่ค้าแล้วถ้าเกิดว่าผ่าแต่ว่าเป็นผ่าครึ่งแต่ว่ายังไม่จบ ไม่เขาเรียกว่าอะไรนะยังติดกันอยู่อะค่ะ
แตงโมแดงแดง อ๋อค่ะทุกลูกไหม
เอาสัก2ลูกก็พอค่ะ
โม
ลูกใส่
จ้ะ ค่ะ
ซื้อกี่ลูกคะ
ซื้อ3 ลูกค่ะ
3 ลูกค่ะ
หนึ่งลูก
เดี๋ยวมาดูนะคะ
กินวันนี้ใช่ปะ
งั้นเอาแค่เปิดแค่ลูกเดียวก็ได้ค่ะอีก2ลูกไม่ต้องก็ได้
ได้ ไม่ยังไม่ได้
เอาทั้งหมด3ลูกนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
โทรศัพท์ ได้
ช่วยกันถือคนละลูก
โอ้ยแตงโมยักษ์
ค่ะ ได้ค่ะพี่เปิ้ลน่ะตั้งใจว่าจะซื้อตะกร้าเอาไปใส่ต้นไอ้นี่ไงปลูกต้นอ่อนทานตะวัน กับต้นอ่อนยอดผักบุ้งต้นอ่อนผักบุ้ง
อืม
ขายมันเป็นต้นผักปลอดสารออร์แกนิก
ใช่ค่ะนี่
ใช่ค่ะ
ร้าน20 บาท
เดี๋ยวดูกัน
ไปดูของกันนะคะ
จะไหนลอตเตอรี่
ตะกร้ามัน
ตะกร้า
ตะกร้ามันจะ20
ตะกร้าผ้าป่ะ
ต้นอันนี้ตะกร้าอย่างนี้
ปลูกอะไรนะ
นี่แหละที่จะไว้ปลูกต้นอ่อนทานตะวันกับต้นไอเนี่ยต้นอ่อนทานตะวันกับต้น ยอดผักบุ้งยอดผักบุ้งอ่อน
ใช้กี่อันตะกร้านี้
อืม
โหจริงๆอ่ะเรามาใช้เยอะ
20 บาทนี่
แต่เดี๋ยวเราซื้อไปสักไอ้นี่ก่อนก็ได้
25
มีกระป๋องป้าหน้าให้แม่มากเลยอ่ะ
ไปค่ะคิดตังค์
มาแล้วอ่ะ นี่นะคะพี่เปิ้ลก็ได้ซื้อตะกร้าไปนะคะ
ค่ะ
นี่ค่ะ
อ๋อพี่จะเอาไปไอ้นี่ค่ะจะเอาไปทำเป็นที่เขาเรียกว่าอะไรนะที่ปลูกต้นไม้
อ๋อ
ไอ้ปลูกต้นอ่อนทานตะวันนะคะ
ค่ะ
จริงๆอะพี่อยากได้ใหญ่กว่านี้แหละแต่มันไม่มีใช่ปะ
ใช่
อืม
นะคะเราจะเอาไปหลายใบอยู่นะ
อืม
200จ้ะ
งั้นเดี๋ยวพี่พักก่อนเอาเท่านี้นะคะ
เอาอะไรเพิ่มไหมคะ
เดี๋ยวพี่ขอวาง
ที่เขาไว้ออร์แกนิก
ที่เป็นต้นอ่อน
ที่ คนเขาไปกินอ่ะ
ที่มันเป็นแบบที่เขาฮิตเพื่อสุขภาพอ่ะ
ใช่แม่หนูเคยซื้อมากินแล้วคนที่แบบเขามาออร์แกนิกอะเนาะลดน้ำหนักอะ
ใช่
ถึงรถแล้วค่ะ
ทำไปเล่นไปถ้ามันได้รายได้เพิ่มอีกสัก10,000ก็โอเลยนะ
มึงใส่ตังรถดิ
หลายคนจัด
คิดบางคนอ่ะเขาทำอ่ะจนมีคนซื้อมาโม ได้เดือนหนึ่งอ่ะกระเพาะปลูกผักได้เดือนละเป็นหมื่นเลยนะ ทำเสาร์อาทิตย์อ่ะ ไปดู
ค่ะทุกคน
เดี๋ยวจะไปที่ไหน
โอ้โหยังไม่
มาถึงบ้านแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อ
จะไปวัดยางนะคะ
วัดยาง
เดี๋ยวเราจะไปวัด
แต่ว่าจะเป็นคลิปต่อไปไม่ใช่คลิปนี้แน่นอนบอกเลย
ติดตามชมนะจ๊ะ
ใช่
อย่าลืมติดตามชม
นี่เดี๋ยวจะไปแปลงร่างจากชุดนี่สีฟ้าสีแป่นๆอย่างนี้ก็สีแบบนี้นะไม่ได้
กูอยู่ไม่ถึงเสี้ยววิอะกู
ใช่ป่ะ อันนี้มันจะเป็นกิจกรรมช่วงวันหยุดของครอบครัวเรานะคะ
ใช
ใช่
เดี๋
่
ค่ะ
ยวเราไปดูกันนะคะว่าเราจะมีกิจกรรมต่อไปเป็นอะไรบ้างนะคะในช่วงวันหยุดสไตล์ครอบครัวเล็กๆในชุมชนเมืองกรุงเทพนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านค่ะ
แค่
ใช่ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวพี่เปิ้ลนะคะก็จะพาไปดูห้องของสาวโสดอีกหนึ่งคนนะคะในครอบครัวสมาชิก Patonggo Family Channel นะคะก็คือน้องนายค่ะแหลมสังนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะแอบค่ะแอบพี่เปิ้ลแอบ นะคะ
เฮ้ย
มาดูหน่อยในห้องสาวโส
ห้องเรานะทุก
ด มาดูหน่อยนะคะ
แล้วก็โผล่มาห้องนี้
ไหนขอดูห้องสาวโสดหน่อยนะคะ
จริงๆหนูแอบซุกใครไว้ยอยไม่ใช่
เดี๋ยวอะไรนะขออีกทีลูก
ป่าไม่มีอะไร
อ๋อโอ๊ยตายแล้ว
วิมุมนี้สวยเลยเลิศ เป็นไรอ่ะ
สาวๆเวลาเขาอยู่รวมกันเขาจะประมาณนี้นะคะ
พอก็
อันนี้ก็คือจะเป็นห้องของใครคะเนี่ย
ของหนูค่ะ
ไหนช่วยแนะนำห้องหน่อยสิคะ
ห้องนี้เรายังไงก็คือตรงนี้
แนะนำพัดลมดีกว่า สาเหตุที่เปิดเบอร์3ไม่
พัดลม
มา
ได้
ตัวนี้
รู้จักแฟนน้องนาย
อย่าแซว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 
คือพัดลมตัวนี้มีที่มาทุกคนคือมันมีก็ตั้งแต่ก่อนที่เราจะย้ายอยู่ที่นี่ตัวนี้นะมันเคยเหมือนไม่ได้เปิดมานานแล้วมดขึ้นแล้วจนทุกวันนี้เปิดได้แค่เบอร์0กับเบอร์2อะทุกคนนี่เดี๋ยวจะมาสาธิตเปิดเบอร์1
เหรอ
คือปิด
อ้าวดับ เปิดเบอร์2
เออปิด
ติด แล้วเปิดเบอร์3
ดับ
ดับใหม่แล้วพอเปิดเบอร์0ก็ดับ
ปิด
นี่เปิดเบอร์2ก็จะได้
นี่
นี่ตุ๊กตาตัวนี้มีที่มา
ซื้อให้ผู้ชายผู้ชายไม่เอา
ไม่ใช่ ไม่นี่เคยซื้อ ไม่นี่คือเคยซื้อให้ใช่ไหมเคยซื้อให้คนคนหนึ่งใช่ไหมแล้วเขาก็ไม่เอา
คนคนหนึ่ง
ใครเขาคือใคร
ใช่บุคคลปริศนาบุคคลปริศนา
แม่รู้ความจริง แม่กำหมัดแล้ว
ไม่คือซื้อเป็นของขวัญให้เพื่อนแต่ว่าเพื่อนไม่มาตามนัดก็เลยไม่ได้ใช้ก็เลยไม่ได้ให้เพราะเพื่อนไม่ว่าง
เพื่อนหรือใคร
เมื่อเพื่อนรู้ความจริงสองคน
เมื่อเพื่อนไหนขอดูเมื่อเพื่อนรู้ความจริงค่ะเมื่อเพื่อนรู้ความจริง
มันเวอร์อย่าไปเชื่อมัน
ขอดูหน้าหน่อยค่ะขอดูหน้าเมื่อเพื่อนรู้ความจริง
ไม่อย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่อ
น่าเชื่อถือมากอ่ะ
ไหนหน้าตาน่าจะถือดูเพื่อนๆหน่อยค่ะดูเพื่อนๆนำหน้านะคะ
จริงจริงจริง
ใครคะ
ไม่มีแหละ
นะคะเปิดมา
กูก็ถีบ
สวัสดีค่ะเล็กสีวันนี้เราจะมารีวิวห้องสาวโสด
เล็กไม่ทำอะไรหรอ
บ้านเรามีแต่ผู้หญิงอะฮะ
บ้านเรามีแต่ผู้หญิง
วันนี้นะคะก็จะเป็นสมาชิกในบ้านเราอีกหนึ่งท่านนะคะอันนี้อาวุโสนะคะสมาชิก
จริงแล้วผมเป็นกันแล้ว
อุ๊ยเขาบอกแม่แก่
อาวุโส
บอก 26ค่ะ
อะ
อายุเท่าไหร่แม่อายุเท่าไหร่
โหเพิ่งจะ14 เอง
โอ้ ยน้อยกว่าหนูอีกอะ
พี่นายแก่แล้วอ่ะ
ไม่อยากจะเชื่อเลยไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเอง
ดูสายตาดูสายตา
ดูสายตาดูสายตาสิสายตา
ไม่จริงๆแล้วเรารักกันนะคะ
จริงเหรอ
เรารักกันมากเลยเนี่ย
200ก็อยาก
อีอยู่ กูรู้แล้วนะ200 ดอก140 บาท
หยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่นจริงๆเรารักกันนะทุกคน
เรารักกันจ้ะ
อีอยู่ที่หลังอีอยู่ที่หลัง
เดี๋ยวดูหน้าค่ะดูหน้าดูหน้าดูหน้า
ได้ไปกี่โมงเนี่ย
พวกมันก็เป็นอย่างนี้ตลอดแหละ
ต้องอาบน้ำแต่งตัวถึงจะไป
ใช่
ขอใจ
วันนี้เล็กซี่จะไปเที่ยววัดยางกับพี่ไหม
ไม่ อุ้ยเย่
ทำไมอ่ะ
แต่ว่าคลิปวัดยางไม่ใช่คลิปเดียวกับคลิปนี้ต้องไปติดตาม
ต้องแบบต้องรอดู
ย้ำแล้วย้ำอีกต้องดูแล้วแหละย้ำประมาณ10 รอบได้ต้องรีบดูแล้วนะคะ
ไม่ธรรมดา
คือเราอ่ะจะพาเด็กๆไปปล่อยวัดค่ะ
อุ๊ย
อ่ะ
เฮ้ยรู้ความจริงนี้แล้วจะไปทำไมอ่ะ
ไม่ใช่หมาใช่แมวนะเว้ยปล่อยวัดเนี่ย
บายค่ะ
เราจะได้กลับเราจะไม่ได้ไปพาเด็กๆไปปล่อยวัดนะคะ
เฮ้ย
อุ้ยเอาดี
ยังรีวิวไม่จบเลยอ่ะ
มารีวิวมาปิดประตู โอ้เบาหน่อยเดี๋ยวประตูบ้านพัง
เนี่ยทุกคนก็คือเอาจริงของในนี้คือมีที่มาเยอะมากตอนแรกมันมีคนคนหนึ่งเล่นกีตาร์ให้ฟังแล้วก็เลยอุ้ยอยากเล่นตามจังเลยเราก็เลยไปซื้อมาทุกคนแล้วแบบพอเราไปซื้อใช่ไหมเขาก็ไม่ได้สอนเราไงก็แบบไม่มีคนสอนก็เลยตอนนี้ก็ยังเล่นไม่ได้ทุกคนใครมีเทคนิคสอนเล่นกีตาร์ง่ายๆก็คอมเมนต์ได้ทุกคน
เล่นอย่างนี้ไม่ได้พอเลย
นี่ทุกคนคือแบบเราก็
จับขอซีไม่ดู
เรานั่นอยู่ทุกคนเราแบบ
ไหมคะ
เราถามเราให้เพื่อนนั่นอยู่ถาม
เพื่อนคนไหนอ๋อ
ว่างตอนไหนก็มาสอนนะอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนก็แบบโอเคโอเค
คนไหน เพื่อนเหรอ
คนนั้นหรือเปล่า
ใช่เพื่อน
พี่คะที่มีข่าวกับคนนั้นพี่รู้สึก
พี่รู้สึกยังไงคะ
คนนั้นเป็นคู่จิ้นคู่เจ๋งพ่อกูดูอยู่ นี่
เดี๋ยวเมื่อตู่รู้ความจริง
เฮ้ยตัดออก แม่ต้องบอกพ่อแม่พูด
เมื่อพ่อตู่รู้ความจริง
ไม่ใช่พ่อน้องนายสิตัดออกอีกเอามาใหม่พูดใหม่พูดใหม่
เมื่อพ่อน้องนายรู้ความจริง
ไม่มีความจริงค่ะแหละที่หนูพูดไปความจริง
โชว์วุฒิก่อนแล้วจบละ
นี่ ตอนอนุบาล3เคยเรามาทุกคนเปิดแล้วเป็นขาวๆเปล่าๆตอนนี้มีข้างในแล้วนะ ตัวนี้ก็มีที่มาเหมือนกัน ไปซื้อที่สำโรงตอนนั้นก็ถ่ายคลิปกันเหมือนกันทุกคน
ซื้อบาทมาทำไม
ไม่เราซื้อพอเราซื้อปุ๊บแม่กับนายก็ถามว่าอุ้ยเอาบาทมาทำไมอะไรเงี้ยไม่ใช่ถ้ามองดีๆเอ๊ะมันคือโอ่งมังกร แต่ภาพนี้เนี่ย
ซื้อลายปลาช่อนมาทำไม
เหมือนหนวดแมลงสาบเลย
หนักแม่
คลิปวันนี้นะคะแล้วก็จบแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะวันนี้นะคะสำหรับวันหยุดวันนี้ของพวกเรานะคะแก๊ง Patonggo Family Channel นะคะก็อะไร
ก็
จบเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยว
ต่อไปไปดูห้องพี่เปิ้ลไหมทุกคนถ้าอยาก
ไปไหมเอ้ยทุกคนอยากได้เรียวๆหรือว่าเราจะไปตอนนี้ดีเลยทุกคนยังไง อยากเห็นคลิปเราทะเลาะกับแม่ไหมยังไง ดูหน้าแม่ด้วยแบบเฮ้ยยังไงดีวะเนี่ยห้องกูยังไม่ได้เก็บเลย
เดี๋ยวกลัวที่ไหนไป
ตอนนี้ทุกคนเราก็กำลังจะมุ่งหน้าไปที่ห้องแม่เรา เลียวแบบว่าเลียวมากแล้วเชื่อไหมพอถ่ายเสร็จปุ๊บตอนตัดต่อแม่ตัด
อันนี้คือของจริงอะดู
ตื้อตื้อตื้ออุ้ยโดนจัดเหมือนไม่ได้นัดหมายอ่ะทุกคนนี่อย่างแรกก็จะอู่รกมากค่ะ
ห้องของสาว
โสดก็ได้
สาวโฉด คือห้องของสาวโฉดนะคะนี่ค่ะอันนี้เป็น
เนี่ยมันจะสับสนนะทุกคนตรงสวิตช์ไฟตรงเนี้ย
ก็ห้องก็จะน่าอยู่ประมาณนี้
เป็นเราเราไม่อยู่นะเอาจริง
ยุงกัดค่ะ
เดียวจริงเดียวจริง
เฮ้ยเรารู้สึกว่าเป็นเราเราไม่อยู่นะห้องอะไรรกมากเลยเปล่าไม่มีอะไรถ่ายต่อดีกว่าค่ะ
จริงๆเราไม่ได้พูดอะไร
ไม่ได้พูดเลยว่า
พอแล้วดีกว่านะคะพวกเราเดี๋ยวพวกเรา
เอ้ยไม่
เดี๋ยวพวกเราจะไปเที่ยววัดยางกันไม่ทันนะคะ
นี่
ไงตอนนี้เราก็
จบ
ถ่ายจบแล้วนะทุกคนใครอยากให้ไปเปิดห้องโมไหมหยอกหยอกหยอกเล่นหยอกเล่นไม่ได้ทุกคนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เราเปิด
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จริงไม่ได้จริง
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยววันนี้นะคะ พวกเรานะคะก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ กับแก๊งสาวๆนะคะปาต้องครอบครัว Patonggo Family Channel นะคะ เดี๋ยววันนี้พวกเราต้อง
ไปก่อน
แต่ง
ไปก่อนนะคะ
เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปทำคลิปต่อไปให้ทุกคนดูค่ะ
ที่วัดอย่าง
รอดูนะรอดู
เดี๋ยว พี่เปิ้ลนะคะ จะพาเด็กๆไปปล่อยวัดนะคะ
โอ้โหไม่ใช่แล้ว
นะคะเดี๋ยวไป
พูดอย่างนี้
รอดูคลิปหน้านะคะ ว่าพวกพี่เปิ้ลจะพาเด็กๆไปปล่อยวัดไปทำอะไรกันนะคะ
ค่ะ
ใช่
นะคะงั้นวันนี้พวกเรานะคะ ขอจบขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ
ขอบคุณ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีบ๊ายบา ย